ฝนบ้านแม่ลำไพตกดีดีจ้าพี่น้องตกทุกมื้อตกแห้งพร้อมจ้าปีนี้ฝนดีแต่หัวปีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่ สุผู้สุคนจ้าสำหรับมื้อนี้แม่ลำไพสิพาพี่น้องมาเฮ็ดซุ้มแบบง่ายๆสไตล์ผู้หญิงเฮ็ดได้จ้าพี่น้อง <laughs> เฮาเป็นผู้หญิงเฮาอยากเฮ็ดเองอิหยังด้วยตัวเองเฮาก็ต้องใส่ปัญญาแหน่จักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องก่อนอื่นเฮาก็ต้องเตรียมไม้ก่อนจ้าพี่น้องจะเฮ็ดซุ้มฟักทองจ้าพี่น้อง เตรียมไม้แล้วก็ตีโค้งก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อตอกตอกตะปูตอกโค้งซะก่อนลักษณะนี้จ้าพี่น้องลักษณะนี้เอาจะเอาไปเฮ็ด อ่าซุ้มฟักทองจ้าพี่น้อง ถ้าเฮาเฮ็ดเองเฮาเป็นผู้หญิงก็เฮ็ดได้สามารถเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหมดจ้าพี่น้องหลายๆคนบอกว่าบ่จริงแม่ลำไพบ่ได้เฮ็ดเองแม่ลำไพเฮ็ดเองหมดทุกอย่างจ้าพี่น้องเฮ็ดเองหมดบ่ได้จ้างบ่ได้หยัง คือ ทำโดยตัวเองออกแบบเองแล้วก็เฮ็ดเองจ้าพี่น้อง มันบ่มีอิหยังสิยากเกินไปสำหรับแม่ลำไพดอกจ้าเพราะว่าแม่ลำไพเป็นคนอั่น เฮ็ดมาจนเคยชินแล้วจ้ะกับงานไม้เนาะหลายๆคนจริงจ้าพี่น้อง หลายๆคนผู้หญิงอาจจะบ่เคยเฮ็ดอีหลีจ้ะเพิ่นอาจจะบ่เคยแม้แต่แต่ ตอกตะปูเพิ่นยังเฮ็ดบ่เป็นเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าแม่ลำไพนี่ ชินแล้วจ้ะทำมาจนชินแล้วจ้ะเฮ็ดซุ้มเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังแม่ลำไพเฮ็ดเองหมดจ้ะพี่น้อง เฮาตอกหลักเป็นโครงซะก่อนแล้วก็จะเอามาขึ้นแบบนี้จ้ะพี่น้องจะเอามาขึ้นแบบนี้ขุดหลัก อันนี้แปลงแม่ลำไพความยาว ความยาวอ่าสิบสองเมตรจ้ะพี่น้องเพราะว่าเหล็กเหล็กสองเส้นที่แม่ลำไพใส่นี่ เส้นละหกเมตร ทั้งเบิดเป็นสิบสองเมตรใส่หกหลักจ้ะพี่น้อง ผู้ใดสิใส่ไม้ก็แล้วแต่ที่มีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วแต่เฮาสิเอาแล้วแต่เฮาสิใส่ปรับประยุกต์เอาจ้าดัดแปลงเอาเด้อจ้ะพี่น้องแต่แม่ลำไพใส่ไม้อ่าใส่เหล็กเพราะว่า ความยาวของเพิ่นได้แล้วเพิ่นสะดวกดีจ้ะพี่น้องแล้วก็ก็บ่ได้เปลียงเหล็กจ้ะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เปลียงหลักจ้ะพี่น้องเพราะว่าเฮาใส่หลักห่างๆก็ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นเหล็กเนาะเพิ่นแข็งแรงดีจ้ะพี่น้องแม่ลำไพใส่เหล็กเพราะว่าบ่ได้เปลืองคือไม้จ้ะเพิ่นแข็งแรงดีคือซื้อเที่ยนึงเฮาก็ใช้ไปหลายๆปีเนาะจ้ะพี่น้องคุ้มค่าที่สุดเลยก็คือเหล็กแม่ลำไพเอามาใส่เอามาเฮ็ดเป็นแปลงอ่า วางกระถาง แปลงปลูกผักไฮโดจ้ะ อ่าเซาปลูกผักไฮโดก็เลยเอามาขึ้นมาเฮ็ดอ่าลาวลาวซุ้มก็เลยง่ายสะดวกสำบายก็เลยรื้อใหม่ก็เฮ็ดใหม่รื้อใหม่ก็เฮ็ดใหม่อยู่แบบนี้จ้ะพี่น้องตรงนี้แม่ลำไพเฮ็ดไว้นี่แต่เก่า อ่าเพิ่นพังแล้วจ้ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเพิ่นต่ำต่ำเกินไปเนาะต่ำเกินไปบ่ค่อยจะวิดหัวปานใดแม่ลำไพก็เลยเฮ็ดใหม่จ้ะพี่น้องรื้อเฮ็ดใหม่ ใส่หลักฝังฟังทางนี้ตีโค้งเรียบร้อยเอามาฝังใส่หลักหกหลักจ้ะพี่น้องความยาวสิบสองเมตรและจะมาฝังหลักข้างทางนี้อีกจ้ะพี่น้องแต่หลักข้างทางนี้ แม่ลำไพจะฝังอยู่สี่หลักจ้ะ จะฝังแค่สี่หลักได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าลาวเพิ่นมีอยู่หกลาวแต่ว่าแม่ลำไพสิฝังสี่หลักเพราะว่าแม่ลำไพใส่ราวเหล็ก ใส่ราวเหล็กยกไว้จ้ะพี่น้อง อ่ายกไม้ที่เพิ่นโผล่ออกมานี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งแม่ลำไพไป เดี๋ยวแม่ลำไพจะอัปเดตให้เบิ่งตอนทำแล้วจ้ะพี่น้องว่าขึ้นออกมาลักษณะใดเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ที่จริงแล้วมื้อนี้ก็บ่ทันได้แล้วปานใดจ้ะพี่น้องยังอีกก็ครึ่งเชือกจ้ะ เหลือก็คือแม่ลำไพจะใส่เป็นเชือกฟาง มามาขึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมาขึงเฮ็ดราวให้แตงให้ให้ให้ฟักทองไต่จ้ะพี่น้องให้ฟกให้ฟักทองไต่เพราะว่าเฮาก็ต้องใส่เชือกอีกจ้ะพี่น้องใส่ไม้แค่นี้ เฮาก็ต้องใส่เชือกอีกจ้ะเพื่อ มันจะบ่เปียงจ้ะพี่น้องถ้าเฮาไปใส่ไม้หมดเลยมันจะจะสิจะเป็นการสิ้นเปลืองไม้จนเกินไปจ้ะพี่น้อง ความกว้างของแปลงที่แม่ลำไพตีราวอ่าฝังสองฝั่งนี่ประมาณสองเมตรจ้ะพี่น้องแปลงผักนี่ประมาณประมาณสองเมตรเนาะจ้ะพี่น้องเนาะความกว้างนี่ประมาณสองเมตรที่แม่ลำไพตีราวตีราวไม้ไว้โค้งไม้ไว้นี่ความกว้างประมาณสองเมตรความยาวนี่สิบสองเมตร ใส่อยู่หกหลักจ้ะพี่น้อง แบบนี้จ้ะพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดได้เฮ็ดเองเฮ็ดได้ง่ายๆเพราะว่า เฮาตีโค้งก่อนเฮาจังเอามาขึ้นอันนี้เฮาเป็นแม่หญิงแล้วอีกอย่างหนึ่งเฮาเฮ็ดเองผู้เดียวมันต้องใส่ปัญญาแหน่จักหน่อยจ้ะพี่น้องแต่ต้องใส่ปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังแม่ลำไพจะตีโค้งก่อนจ้ะพี่น้องจะตีโค้งก่อนเราจะจังค่อยจะเอาขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องมันจะง่ายกว่ากันจ้ะ เสร็จสรรพ เรียบร้อยจะออกมาหน้าตาแบบนี้จ้ะพี่น้องที่นี่เฮาก็จะครึ่งเสือกเชือกฟางหรือว่าจะใส่เป็นเชือกอ่าไนลอนก็จะทนกว่าจ้ะพี่น้อง แม่ลำไพว่าจะใส่เป็นไนลอนดีกว่าเนาะใส่เชือกใส่เชือกไนลอนดีกว่าจ้ะมันจะทนกว่าฟางฟางนี่แค่ปลูกผักรอบเดียวก็คือเพิ่นก็ขาดยุ่ยไปแล้วจ้ะพี่น้องใส่ไนลอนดีกว่าไนลอนก็บ่ถือว่าแพงจ้ะพี่น้องอันนี้แม่ลำไพฟังทางนี้ แม่ลำไพปลูกอ่าหอมหอมใส่กระถางกะกำลังสิงามแล้วจ้ะพี่น้องกำลังสิงามอีกแล้ว คันขึ้นซ้ำนี้แล้วแม่ลำไพก็จะใส่ปุ๋ยให้ อันนี้ฝั่งนี้แม่ลำไพปลูกแตงจ้ะพี่น้อง ลาวข้างนี้นี่แม่ลำไพจะจะเอาแตงขึ้นใส่แตงแล้วจ้ะแต่ว่าฝั่งทางนั้นจะเป็นบวบจะเอยจะเป็นฟักทองจ้ะพี่น้องจะเป็นฟักทอง แปลงนี้แม่ลำไพใส่อ่า หอมจ้ะใส่หอมหว่านผักเขียวหน่อยกำลังขึ้นแล้วจ้ะพี่น้องกำลังขึ้นแล้วแต่ว่าฝนตกใส่อย่างหนักเลยจ้ะพี่น้อง สองรอบสามรอบแล้วฝนตกอย่างหนักเลย เสร็จออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ <laughs> อันนี้คือเฮาเฮ็ดแบบผู้หญิงเฮ็ดแล้วก็ เฮาเฮ็ดแบบ ตัวคนเดียวเฮ็ดมันก็คือต้องใส่ ใส่อะปัญญากับงานใหม่ต้องใส่ปัญญาจ้ะพี่น้องต้องใส่ปัญญาเด้ใส่ความสามารถเฉพาะตัวเลยคือตีโค้งก่อนเราจังเอาขึ้นคือเขาจะยึดตัวนี้เขาจะยึดบ่ให้บ่ให้อัน อ่า ข้างเฮาโยกเยกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็จะมั่นคงกว่ากันแม่ลำไพจะ นอกเหนือจากนี้แล้วก็คือต้องมาเอาตัวนี้ขึ้นราวแล้วจ้าพี่น้องนี่ มัดให้ฟักทองขึ้นราวเอาเชือกมาดึงเพิ่นขึ้นราวแล้วจ้าง่ายๆจ้าพี่น้องเฮ็ดแบบง่ายๆผู้หญิงเฮ็ดได้จ้า บ่จำเป็นต้องพึ่งพาต้องอาศัยผู้ โดยที่เฮาบ่จำเป็นต้องพึ่งพาแต่ผู้ชายอ่าอย่างเดียวเนาะจ้าพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดเองจ้า แม่น้องไผก็เฮ็ดเองจ้าพี่น้องนี่เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดแปลงแบบนี้แม่น้องไผก็เคยให้วิธีไปแล้วกับพี่น้องเอาไปดัดแปลงเอาไปเฮ็ดเบิ่งเลยจ้าพี่น้อง หลายๆคน มีผู้ชายเพิ่นมาคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าเป็นไปบ่ได้ว่าซั่น ฝีมือผู้หญิงเฮ็ดแบบนี้คือเป็นไปบ่ได้ว่าซั่นอันนี้แม่น้องไผเกิดความเคยชินแล้วจ้าพี่น้อง อ่าแม่น้องไผปลูกฟักทองทางนี้ก็ปลูกฟักทองคือกันจ้าพี่น้องเอาฟักทองขึ้นแล้วจะใส่ปุ๋ยให้แล้วจ้าใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาเพิ่นขึ้นซุ่มขึ้นค้างแล้วจ้าพี่น้องช่วงนี้ก็ปลูกหอมปลูกฟักทองปลูกบวบประมาณนี้จ้าพี่น้อง ผักก็มีนำแปลงแบบนี้แต่ ดูดน้ำฝนอย่างหนักเลยจ้าพี่น้องแต่ก็กินได้อยู่พอได้กินอยู่จ้าพี่น้อง ก็บ่ได้ซื้อได้ขายแต่ก็เฮ็ดพอได้กินเนาะ ก็คะน้าก็งามอยู่จ้าแต่ว่าคะน้าก็บ่เสียหายอีหยังมากมายดอกจ้าพี่น้องก็ได้กินอยู่ อันนี้คือฝีมือ ผู้หญิงล้วนๆแล้วก็เฮ็ดเอง ด้วยตัวเองล้วนๆจ้าพี่น้อง หวังว่ามือใหม่เบิ่งคลิปนี้จบคงสิเฮ็ดเองได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะสำหรับผู้หญิงหลายๆคนกับผู้หญิงตัวคนเดียวเฮ็ดเกษตรก็เฮ็ดเองเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ได้อาศัยผู้ชายแล้วก็บ่ได้จ้างจ้าพี่น้อง ต้องใส่ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ใส่ความอดทนแหน่เฮาเฮ็ดงานใหม่ต้องใส่ความอดทนใส่กำลังแหน่ในช่วงที่ว่าเฮาปาดไม้ปาดหยังเนาะจ้าพี่น้องเนาะ หวังว่าเบิ่งคลิปนี้จบ พี่น้อง เอฟ ซี มือใหม่ที่เป็นผู้หญิงคงจะเฮ็ดนำทำตามแม่น้องไผได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะใส่ความพยายามจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้องมันบ่ได้ยาก อีหยังจักเม็ดจ้าพี่น้องบ่ได้ยากจนเกินไปดอก อ่า สำหรับแม่น้องไผแล้วแม่น้องไผว่ามันจิบๆจ้าพี่น้องมันง่ายๆมันบ่ได้ยากอีหยังมากมายจ้าพี่น้องแต่ว่าสำหรับผู้หญิงหลายๆคนเพิ่นอาจจะบ่เคยจับเลื่อยบ่เคยจับค้อนบ่เคย จับไม้อีหยังประมาณนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะแต่แม่น้องไผนี่ชินแล้วจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่น้องไผก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าลงให้เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าให้เพื่อ เอฟ ซี มือใหม่ซึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งเฮ็ดเกษตรอยู่ผู้เดียวอยากเฮ็ดแบบแม่น้องไผก็สามารถนำแนวทางของแม่น้องไผไปเฮ็ดได้จ้าพี่น้อง ตีหลักตีโค้งซะก่อนตอกหลักตอกโค้งแล้วจังเอามาขึ้นเด้อมันสิง่ายที่สุดแล้วจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้าสวัสดีค่ะ